สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอ้วนพระรามห้านะครับเนื่องด้วยวันนี้นะครับวันที่เราอัดคลิปกันนะครับเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับมาอวยพรนะครับส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับท่านใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยขึ้นไปนะครับท่านใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับพี่ขณะเราให้พรกันนะดูนะโอ้โหพระพายท่านมาอวยพรให้คุณด้วยเนี่ยเห็นไหมลมพัดเต็มเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยว อี พี นี้นะครับเราอวยพรนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็โปรดิวผมนะฮะเขาบอกว่าอยากให้นะครับผมเนี่ยพูดถึงเรื่องราวความประทับใจตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก่อน ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้นะครับอขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่าช่องทาง YouTube อ้วนพระรามห้า FC เนี่ยของผมเนี่ยได้ก่อตั้งกันมาตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาปีหกสี่แต่ตั้งแต่เมษาหกสี่เนี่ยถึงธันวาหกสี่เนี่ยคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือเปิดช่องทิ้งไว้อย่างนั้นนานๆก็ไปอัพลงทีนึงนึกครึ้มอยากจะทำก็ไปอัพลงทีคือไม่ได้ทำอะไรที่มันสม่ำเสมอคน sub ผมประมาณ เจ็ดพัน คนหรือ สี่พัน คนหรือ ห้าพัน คนประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเลยแล้วผมก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าตลอดปีหกห้าเนี่ยนะครับทั้งปีเนี่ยผมจะทุ่มเททำคอนเทนต์ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับลงในช่อง YouTube บ้างก็ตั้งเป้าไว้ว่าตลอดปีหกห้าเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสน sub จะต้องทำให้ได้นะครับซึ่งก็ผ่านไปเมื่อครบ หนึ่งแสน sub ไปเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาจนปัจจุบันนะฮะล่าสุดที่เราอัพคลิปกันเนี่ยยอด sub ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับก็ถือว่าโหถือว่าถือว่าต้องขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะฮะที่รักใคร่เมตตาแล้วก็กด subscribe ติดตามผมไว้นะครับพี่ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยผมก็ลองผิดลองถูกทำนู่นทำนี่ทำหลายๆอย่างนะครับอ่าให้คนพาไปชวนไปเที่ยววัดมั่งไปดูพระไปคุยกับลุงผมเองมั่งคือกำลังควานหาจุดอยู่ว่าผู้คนเนี่ยชื่นชอบตัวตนเราในแบบไหนนะครับจนสุดท้ายเรามาตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าอ๋อกูเป็นเซียนพระกูก็ถ่ายทอดเซียนพระเราเนี่ยแหละวะก็เลยไปทำคลิปไปซื้อพระดีกว่าเราเป็นเซียนพระอ่ะไปซื้อพระเลยต้องบอกก่อนว่าในความรู้สึกผมนะคลิปที่ทำให้คนรู้จักอ้วนพระรามห้าเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่านะเป็นแผงที่ผมไปซื้อพระริมทางที่ผมไปซื้อกล้องตัวนี้มาใหม่เลยแล้วผมก็ซื้อกล้องเสร็จปุ๊บผมก็เอากล้องตัวที่ซื้อใหม่เนี่ยลงไปถ่ายข้างทางเลยซื้อครับอันนี้ซื้อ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 ตอนนั้นจะชื่อตอนว่าถ้าผมจะไม่ผิดชื่อตอนน่าจะชื่อตอนว่าพี่ซื้อขนาดนี้ผมไม่กล้าเลยครับคือผมไปถ่ายทอดเรื่องราวก็คือผมซื้อกล้องเสร็จนะฮะก็ใช้กล้องมือถือถ่ายตอนขณะเดินไปซื้อกล้องซื้อกล้องเสร็จก็เปิดกล้องแล้วก็เจอแผงพระข้างทางตรงไหนก็ลงไปซื้อเลยแล้วก็แบบซื้อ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 ผมได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากผมเคยไปดูคลิปไมเคิลแจ็คสันสมัยที่เขามีชีวิตอยู่ แบบว่าเขาเดินเข้าไปซื้อของอ่ะแล้วเขาชี้เลย this one this one this one ผมเอานี่เอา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 ผมเฮ้ยแม่งเราลองทำอย่างนี้บ้างดีกว่าพอผมได้กล้องมาใหม่เปิดกล้องมาเดินเจอขับรถผ่านเจอสนามพระซื้อแบบนั้นเลยพี่ผมเอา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 ปิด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 จนแบบว่าเฮ้ย พอพอเราอัปโหลดคลิปนั้นออกไปนะครับจากปกติเนี่ยผมอัปโหลดคลิปตอนนั้นอะคนดูห้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่งปรากฏว่าผมอัพคลิปนั้นลงไปคนดูเป็นหมื่นเว้ยแป๊บเดียว สองหมื่น สามหมื่น แล้วก็มันก็ไล่เพิ่มตามลำดับคนยอด sub ก็เพิ่มขึ้นแสดงว่าเฮ้ยคนเขาอาจจะชอบที่เราเป็นเซียนพระชอบซื้อพระมากกว่าหลังจากนั้นนะฮะผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเช่าพระตามตลาดพระสนามพระงานประกวดพระแผงพระข้างทางไปช่วยลุงกับป้าซื้อพระไปช่วยลุงคนพิการเออไปช่วยอะไรต่างๆมีอะไรเนี่ยคือเราเราอาจจะไม่ได้รวยมากมายนะครับแต่เราก็พอที่จะ มีทุนทรัพย์บ้างก็ไปตอบแทนสังคมนะครับ สังคมที่ผมจะไปตอบแทนส่วนมากก็จะเป็นสังคมคนวงการพระเพราะเราโตมาจากอาชีพนี้ในภาคส่วนอื่นเราก็ช่วยเหลือกันนะครับตามความเหมาะสมแต่ผมจะให้ความสำคัญของพี่น้องวงการพระโดยไม่สนใจว่าคุณจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนแห้งข้างทางเซียนบนห้างเซียนอะไรในส่วนไหนที่ผมจะไปช่วยเหลือดูแลได้นะครับผมก็จะไปช่วงหลังๆเนี่ยเราก็พอเรามีคนติดตามยอดซับเพิ่มขึ้นนะครับต้องเรียนตามตรงเลยว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเช่นพี่อ้วนครับผมจ้างมาถ่ายคอนเทนต์กับผมหน่อยครับพี่จ้างมาสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ครับผมทำตลาดพระทำสนามพระพี่จ้างพี่มาโปรโมทหน่อยครับงานพวกนี้ผมเยอะมากนะแล้วคุณดูนะฮะผมไม่เคยเก็บตังค์ใครเลยเพราะว่าอย่าลืมบางทีเนี่ยผมไปทำตลาดสนามพระนู่นนี่นั่นก็ดีผมก็จะขึ้นชื่อตอนอ่ะไปตลาดพระสนามนี้ได้อะไรบ้างนะฮะมันก็เหมือนเป็นการรีวิวการโปรโมทตลาดเข้าไปในตัวเลยนะครับซึ่งพวกนี้เขาเรียกสปอนเซอร์เข้าแต่ผมก็ด้วยความที่เงิน สามหมื่น ห้าหมื่น เนี่ยมันเยอะคือมันซื้อคนอย่างเราไม่ได้ถ้าเกิดเราเป็นคนวงการพระด้วยกันนะครับพี่เงิน สามหมื่น ของของพี่ที่ให้ผมเนี่ยมันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอย่างน้อยอ่ะเราแม่งผมไปซื้อพระในตลาดพี่อ่ะผมก็ได้กำไรแล้วหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพี่ไม่ต้องจ้างผมหรอกหรือไม่ได้กำไรเราก็ถือว่าไปช่วยเหลือเพื่อนพ้องน้องพี่คนวงการพระด้วยกันอ่าถือว่าไปเปิดหูเปิดตาพาเพื่อนๆสมาชิกไปแบบไปดูตลาดใหม่ๆอะไรใหม่ๆเอ่อบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่พี่เห็นในหลายๆ อี พี นะครับส่วนมากนะถ้าเกิดใครเห็นคลิปผมเนี่ยคุณจะรู้ทันทีเลยว่าคลิปผมเรียว ผมไม่เคยไปเมคไม่เคยไปผมชอบความเรียวผมชอบความเป็นตัวของผมเองเพราะผมเชื่อว่าคนที่จะติดตามผมเนี่ยเขาติดตามความเป็นตัวตนผมไม่ได้ติดตามเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ติดตามที่ผมแสดงเป็นตัวละครอะไรถ้าวันนี้ผมไปในมาดพระเอกอย่างเดียวพี่ครับองค์นี้นะเขาเล่นกันห้าหมื่นพี่เอาไปแสนหนึ่งเลยพี่พระองค์นี้นะ เล่นกันแสนหนึ่งพี่เอาไปแสนหนึ่งเลยพี่พระองค์นี้ขายได้แน่นอนแสนหนึ่งพี่เอาไปเก้าหมื่นเก้าอันนั้นมันพระเอกเกินไปชีวิตจริงมันทำไม่ได้หรอกผมค่อนข้างจะที่จะคิดละเอียดรอบคอบผมว่าอย่างเงี้ยผมถ่ายทอดเป็นตัวผมเองเลยวันไหนผมอยากจะสวมวิญญาณเซียนพระอ่ะผมก็พี่ อี พี นี้ผมจะสวมวิญญาณเซียนพระนะผมจะต่อให้ถูกที่สุดเพื่อซื้อให้ถูกแล้วไปขายให้ได้แพงที่สุดความเป็นเซียนพระที่เขาเดินสนามกันที่ไม่มีใครปาณีใครผมก็จะสวมวิญญาณเซียนพระเข้าไปแต่วันนี้พี่เดี๋ยวผมไปช่วยซื้อแล้วกันนะพี่อ่าผมก็อ่ะพี่อันนี้ช่วยซื้อไม่เป็นไรเว้ยบางที การช่วยซื้อเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้กำไรอาจจะซื้อมาขายเท่าทุนซื้อแพงบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าช่วยเหลือกันไปนะครับไปช่วยเขาซื้อมาช่วยขายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงบอกกันว่า ผมถึงย้ำเสมอว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับติดตาม นะครับความเป็นตัวตน ไม่ได้ติดตามบทละครที่ผมสวมบทบาทและแสดงให้คุณดูผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เจอผมทั้งในจอทีวีหรือเจอตัวจริงทุกคนจะพูดเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ย เหมือนกันเลยพี่อ้วนอัธยาศัยดีมากเพราะว่าอะไรพี่ผมไม่ต้องไปเมค ผมไม่ต้องไปจำว่าวันนี้ผมได้สวมบทบาทไปเจอในกอแล้วผมทำตัวยังไงวันนี้ผมไปเจอในขอผมจะต้องสวมบทบาทยังไงผมไม่มีผมเจอใครผมก็เหมือนเดิมนะครับคืออย่างนี้ผมไปเจอคอมเมนต์แบบไปสนามพระแม่งไปลงสอสอได้เลย ไหว้ตลอดทางพี่ครับคือ อี พี ในในส่วนนี้ผมขอตรงนี้ชี้แจงเลย นะครับว่าคือด้วยความที่เราอ่ะผมเชื่อว่าเรามีเป็นคนมีมารยาทแต่บางคนแบบกระแนะกระแหนถากถางโอ้ยอย่างนี้ว่าอย่างนี้ไปเป็นสสเลยเป็นเล่นเล่นการเมืองเลยพี่ลองนึกดูนะเออเราคนเรามันมีมารยาททางสังคมมีสัมมาคารวะนะครับพี่เราเจอที่ไหนผู้หลักผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่เรายกมือไหว้เขาหมดหลวงพ่อองค์หนึ่งอ่ะผมยกตัวอย่างเลยหลวงหลวงปู่สนวัดประสาทนนทบุรีท่านเคยบอกกับลูกศิษย์ลูกหาไว้ลูกศิษย์ลูกหาบอกไปไปหาหลวงพ่อสนวัดประสาทเนี่ยไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อขอวิชาเมตตามหานิยมจากหลวงพ่อหน่อยหลวงพ่อท่านบอกอ้าวนี่ แบมือมาท่านเป่าพ่วงลูกศิษย์ถามว่าหลวงพ่อเป่าอะไรอ่ะข้าก็ไม่ได้เป่าคาถาอะไรหรอกเองเอามือเองเนี่ยยกมือไหว้เขาสองมือเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอใครที่ไหนยกมือไหว้เขาลุงครับสวัสดีครับป้าครับน้าครับพี่ครับสวัสดีครับทุกคนรักใคร่เราเอ็นดูเราหมดนะครับเวลาผมไปถ่ายทอดเนี่ยเจอพี่สวัสดีครับบางคนก็มากันแหน่โอ้ยโหพี่ไปลงสสได้เลยนะโอ้ยพี่ว่าอย่างนี้ไปเล่นการเมืองเถอะเอ้ยพี่อย่าไปสนามพระเลยไปลงการเมืองทุกคนก็ว่าผมแต่ถ้าผมไป ไม่ยกมือไหว้เกิดกระแสดราม่าโหดูสิยกมือไหว้แม่งยังไม่รับไหว้เลยยิงอีกอะไรอีกอันนี้ผมถึงบอกว่าการที่ผมถ่ายทอดอะไรก็แล้วแต่ลงไปผมถ่ายทอดความเป็นตัวตนผมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจะรักจะเกลียดผมก็ขอให้รักและเกลียดผมในการที่ผมเป็นตัวของตัวผมเองดีกว่าอย่าไปรักหรืออย่าไปเกลียดผมตามที่คนอื่นเขาเล่าให้พี่ฟังเลยนะครับผมก็ขออนุญาตปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะครับเจอเพื่อนพ้องน้องพี่คนวงการพระที่ไหนยกมือไหว้สวัสดีทักทายถ่ายรูปคู่อะไรกันบางทีเนี่ยบาง อี พี เนี่ยไปกูแทบจะไม่ได้ดูพระเลยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยพอเราเฮ้ยพี่ไม่ได้อย่ามาถ่ายกับผมโหยใช่แม่งหยิ่งว่ะไอ้อ้วนแม่งแหมดังแล้วหยิ่งเว้ยแม่งอะใช่ไหมผมก็ยังคงรักษามาตรฐานอย่างนี้ของผมเหมือนเดิมเพราะว่าตัวตนเราเป็นอย่างนี้นะครับพี่แต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์แต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับคอนเทนต์ที่ผมประทับใจนะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยคือผมได้ไปช่วยลุงพิการที่กำแพงแสนหรือที่ทางนครปฐมอ่ะที่เป็นเซียนพระลุงเขาก็เป็นเซียนพระนะครับแล้วเขาก็เดินขายเอ่อเดินสายขายพระอยู่ตามแถวเขาบอกว่าแถวสุพรรณแถวนครปฐมตรงนั้นนะนะนะครับก็คือ อี พี นั้นที่ลุงเขาพิการครึ่งซีกอ่ะถ้าจะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตอนที่พระเล่น หนึ่งพัน ผมซื้อ หนึ่งหมื่น นะครับน่าจะน่าจะเป็นอันนั้น น้าเป็นอะไรฮะ
เอามา
เอามาพึก แล้วขายมาหลายปีแล้วยังเนี่ยนะ
ไม่
ขายตั้งแต่ก่อนเป็นหรือเป็นแล้วมาขาย เป็นแล้วมาขาย ไม่เป็นไรใหม่เก่าไม่เป็นไรผมเช่าน้าหมื่นหนึ่งอะ น้าหยิบให้ผมองค์หนึ่งแล้วกัน ถือว่าผมไม่ได้ให้เงินน้าเปล่าๆผมเช่าพระนะโอเคป่ะฮะ เอามา น้าหยิบให้ผมองค์หนึ่งพระแท้ องค์นี้ เล่นกันไม่เกินพันกว่าบาท อี พี ที่สองก็ก็อาจจะเป็นคลิปที่ผมไปช่วยลุงพิการอะที่ช่วยเขาไปห้าหมื่นตอนนั้นผมสร้างพระราหูพอดีนะครับก็มีเงินสร้างพระราหูรุ่นดวงสำเร็จครูบาริยชาติอริยจิตโตนะครับเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับพี่สร้างวัตถุมงคลรุ่นนั้นพอดีแล้วก็มีเงินนะครับอยู่บางส่วนผมก็เลยช่วยสนับสนุนลุงเข้าไปนะครับใช้หนี้ทั้งหมดลุงยังมาขายพระอยู่ไหมเนี่ย
มาครับ
ถ้าเกิดผมมาวันหน้าไม่เจอลุงอะ
โอ้ผมมาตลอดครับ
สี่หมื่นห้างั้นเดี๋ยวผมให้ลุงติดตัวไว้อีกห้าพันเป็นห้าหมื่น
คุณครับ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ
ก็ต้องบอกก่อนว่าเงินนี้ไม่ใช่เงินผมนะเป็นเงินที่เพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกแฟนเพจเนี่ยเขาจองพระราหู
ครับ
รุ่นดวงสำเร็จโอ้ป้าอย่าร้องเลยผมจะร้องตามเนี่ย
ป้าไหนไม่เคย โอ้ไม่เคยเจออย่างนี้ไง
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ไปเจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยสิอยากจะทำ อี พี แบบไปเดินสายที่เราเคยไปช่วยใครเขาไว้บ้างวันนี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าไปทำกันคำว่าประทับใจของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงช่วยเหลือนะเอาความประทับใจของผมเลยนะแล้วก็มี อี พี ที่ประทับใจก็คือผม ผมไปได้อันนี้หนึ่ง สองแล้วใช่ไหม อี พี ที่สามก็ที่ผมไปได้พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวที่ตลาดกาสาเชียงรายนะครับวันนี้ที่เราถ่ายคลิปอยู่ผมยังเปิดดูอยู่เลยเมื่อเช้านี้เออเราไปดูย้อนตัวเองเราไม่โกรธกันนะพี่นะ
ครับผม
ไม่โกรธกัน
ครับผม
แต่ถ้าเก๊ผมก็ไม่โกรธพี่นะเพราะผมเป็นคนเสนอให้พี่เองแต่อย่างน้อยเนี่ยพวกนี้ผมขาย ความสามารถผมว่าหมื่นหนึ่งผมว่าน่าจะขายได้ใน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 ตัวมุมมองผมนะผมก็ไม่ได้โหดร้ายกับพี่นะ
ไม่โหดร้าย
ไม่เอาเปรียบแต่เก๊ผมก็คือจบนะ
ครับ
ไม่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 มาโกรธกันแบบโอ้ยไอ้ห่าเดี๋ยวกูนั่งเครื่องบินมาคืนพี่เขาเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมยินดียินดีที่ขายพระ
อ่าอันนี้เราจบกันเราจบกัน
ถ้าคนได้ดีอะผม
อ่าคือเราต้องถ่ายทอดให้เขารู้ว่าบางทีเราเดินสนามพระอย่างเงี้ยพี่
มันมีโอกาส
เรามีโอกาสแท้แล้วมันแล้วเราซื้อกันอย่างเงี้ยเราคือจบ
แต่จริงๆเมื่อก่อนที่ป้าอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนที่เดินทางทั่วประเทศนะพี่เดินทางไปซื้อขายทั่ว
นะฮะ เหมือนกันผมก็เดินสายเหมือนกัน อี พี ที่สี่เนี่ยผมขอเป็น เป็น อี พี ที่เปิดตัวเราเลยดีกว่าที่ว่าไปซื้อข้างทางคลิปแรกอะนะครับเพราะที่ชอบเพราะว่ามันเป็น อี พี ที่จุดประกายให้เรารู้แนวทางนะครับว่าทุกท่านชอบแนวนี้หลังๆผมก็ซื้อพระข้างทางอะไรก็ก็ก็เลยชื่นชอบ อี พี นั้นนะครับอ่าชื่นชอบตอนนี้ก็น่าจะคนดูน่าจะ สามสี่ แสนแล้วมั้งนะครับอ๋อเอานี่พ่อทวดนวล
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้องค์เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เปิดไว้อยู่สามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นแล้วชุดนี้ อ่ะพี่นับเลยสามสี่ห้าหกเจ็ด สามพันห้า
ครับผม
สามพันห้าอีกพันหนึ่งสี่พันห้า เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย พี่ลองคำนวณดู ส่วน อี พี อันดับหนึ่งเนี่ย ผมว่าผมชอบตอนผมไปช่วยลุงกับป้าเขามากกว่าที่ซื้อซื้อลุงกับป้าเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้วผมก็ไลฟ์สดขายแล้วก็กำไรทั้งหมดให้ลุงกับป้าเขาไปเลยโอเคไหมป้าอ่ามาเดี๋ยวผมขายให้มาด้วยกันลุงทักทายสี่ร้อย ห้าร้อยคนดูหน่อยครับ <laughs> ลุงไม่รู้ลุงไม่รู้จัก Facebook ลุงกับป้านั่งอยู่ริมถนนมึนๆงงๆกันอยู่นี้สองคนนะครับแต่จริงๆเรื่องราวความประทับใจสำหรับผมเนี่ยมันทุก อี พี แหละแต่ถ้าเกิดห้า อี พี ผมก็ขอยกตัวอย่างเป็นห้า อี พี นี้นะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับพี่ต้องบอกว่า ปีกระต่ายใช่ไหมใครบอกกระต่ายไฟผมไม่เชื่อหรอกพี่กระต่ายทองนะครับปีนี้เนี่ยในทุกๆปีเนี่ยผมเชื่อว่ามีเซียนพระเนี่ย ผุดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะแบบรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอาจจะโตในโซเชียลอาจจะโตจากเซียนพระอาจจะเพิ่งดังเปี้ยงป้างอาจจะ พลิกชื่อเสียงมาในข้ามคืนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าเซียนพระเนี่ยมีเพิ่มขึ้นตลอดเวลาแต่ปริมาณพระเครื่องเนี่ยมีเท่าเดิมทำให้คนที่เข้ามาสนใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้น demand supply ไม่ balance กันผมก็เชื่อว่าพระเก่าทุกหลวงพ่อเนี่ยขึ้นหมดปีหน้าพี่ปู่เอี่ยมสะพานสูงปู่สุขมาขำเท่าหลวงพ่อเงินบางคานโอ้โหพวกนั้นพี่ไม่ต้องกลัวราคาไม่มีทางลงนะครับถ้าใคร กำลังจะชื่นชอบศึกษาอยากจะสะสมและกำลังจะเข้ามานะครับพี่ทางเราก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาไม่จำเป็นต้องซื้อขายกับผมนะครับมาปรึกษากันได้อ่าหรือหลายๆหลวงพ่อนะครับที่เรามีคลิปอยู่แล้วนะฮะก็ไป search ดูใน YouTube อ้วนพระรามห้า FC ได้ตอนนี้นะฮะผมฝากฝากสอง สองช่องทางก็คือเพจอ้วนพระรามห้า FC ปกติอยู่แล้วคนตามแสนกว่าคนเกือบ สองแสน คนแล้วก็มีอ้วนพระรามห้า วี วี ไอ พี นะครับพี่สุดท้ายนี้นะครับพี่ก็ ก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆนะฮะที่กำลังสนใจนะครับกำลังจะศึกษาสนใจอยากจะเข้ามาสู่วงการพระเครื่องผมต้องบอกก่อนว่าวงการพระไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเรื่องราวที่คุณได้ฟังมามันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงผมก็มีหน้าที่นะครับโปรโมทออกสื่อถ่ายทอดออกไปให้เห็นว่าเฮ้ยวงการพระไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แบบว่าติดลบอะไรอย่างที่พวกพี่คิดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราควรจะต้องเข้ามายังไงให้ถูกจุดถูกทางนะครับศึกษาพระให้ถูกจุดถูกทางแล้วสำคัญที่สุดเปิดใจให้กว้าง คิดวิเคราะห์แยกแยะให้เยอะๆว่าทำไมเพราะอะไรเหตุใดทำไม คนนี้บอกว่าพระเป็นแสนเป็นล้านแต่ไปขายเซียนไม่ซื้อแทนที่คุณจะไปโทษเซียนว่าพวกมึงก็แท้แต่พวกมึงสิอ่าพอพวกกูก็เก๊หมดอะไรเงี้ย เราไปตั้งคำถามดีกว่าว่าเพราะเหตุใดวะ มันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมพระแท้เขาก็ต้องซื้อเราสิวะ นะครับเออพระเล่นกันหนึ่งแสนแม่งห้าหมื่นเซียนก็ต้องซื้อห้าพันเซียนก็ต้องซื้อนี่อะไรวะพระหนึ่งแสนร้อยหนึ่งมันยังไม่เอาเลยพันหนึ่งยังไม่ซื้อเลยมันเพราะอะไรวะเออคุณก็ลองคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวเองผมไม่ได้พาดพิงใครทุกๆวงการทุกๆสาขาอาชีพล้วนแล้วแต่มีช่องทางให้คุณเดินอยู่ที่คุณจะเลือกเดินแบบไหนนะครับก็ฝากไว้ให้คิดสิ้นปีนะครับพี่ก็ลองค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเปิดใจ ศึกษาพระใหม่ไม่เป็นไรพี่ทุกคนเรามีผิดพลาดผมก็เคย โดนพระเก๊คนเคยหมดพี่เชื่อผมเถอะไม่มีเซียนพระคนไหนหรอกไม่เคยโดนพระเก๊วันนี้นะครับพี่ผมก็ต้องขอลา ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ไปเจอกันอีกทีปีหน้าเลยอ่าปีหน้าฟ้าใหม่เราเจอกันเอ๊ะแต่เทปนี้ออกก็ปีหน้าแล้วนะปีใหม่แล้วนะอ่ะโอเคสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระรามห้า FC ด้วยวันนี้ อี พี นี้ไม่มีไม่มีท้ายคลิปศึกษาพระแท้หนึ่งนาทีขออนุญาตยกไว้หนึ่ง อี พี นะครับถือว่าเป็นพูดคุยอวยพรปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจอ้วนพระรามห้า FC นะครับพี่นะครับวันนี้ลาทุกท่านไปแล้วนะครับพบกันอีกที อี พี หน้าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม